จาก EP ที่แล้วเราจะเห็นได้ว่านางเอกและพระเอกมาดูหนังค่ะ และรวมถึงบรรยากาศของโรงหนังมันก็น่าจุ๊บไหมล่ะคะ แต่นางเอกก็คิดในใจแล้วว่าอย่าให้เกิดการผิดพลาดครั้งนี้ขึ้นมาได้อีก และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในซีรีส์เกาหลี True to Love EP ที่ 12 กันเลยค่ะ ตัดภาพมาที่สำนักพิมพ์จินรีกันบ้างนะคะ ตอนนี้อูรีเธอก็คิดเกี่ยวกับซางจินค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกค่ะ เรื่องที่เธอไปขอซางจินให้มาดูหนังกับเธอ ที่สำคัญนั้นซางจินก็ตอบตกลงด้วยสิคะ แต่ถ้าว่าตอนนั้นเองค่ะ ซางจินก็ได้เดินออกมานอกห้องแล้วมาหาพนักงาน วันนี้เขาจะชวนทุกคนไปดูหนัง แล้วถ้าใครอยากไปดูหนังให้เชิญลงชื่อเอาไว้กับอูรีได้เลย หรือถ้าใครไม่ไปและมีเหตุผลอะไรก็ให้ลงชื่อไว้ด้วย ผลสุดท้ายก็ไม่มีใครไปค่ะ นอกจากอูรีทุกคนติดงานหมดเลย และในตอนนั้นเองค่ะ แม่ของซางจินก็ได้โทรมาหาเขา แม่โทรมาบอกว่าให้ซางจินออกมาพบกับเธอ ซางจินก็เลยบอกให้อูรีค่ะ จัดการให้เรียบร้อยแล้วก็จองตั๋วหนัง แล้วเดี๋ยวเขาจะตามไปสมทบ แต่อันที่จริงแล้วจุดประสงค์อันแท้จริงของแม่ของซางจินนั่นก็คือ การให้ลูกชายออกมาดูตัวกับสาวทันตแพทย์ เขาก็โวยวายแม่ใหญ่เลยสิคะว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แต่แม่เขาก็บอกยังไงก็แล้วแต่ก็ช่วยๆหน่อยแล้วกัน และที่แม่ของซางจินทำแบบนี้ก็คือเธอไม่อยากให้ลูกชายของเธอเหงา ส่วนซางจินเองแล้วเมื่อมาหน้างานแล้วก็ต้องลุยต่อว่าไหมคะ ถึงแม้เขาจะโทรไปวีนแม่ก็ตาม ทางด้านอูรีเองค่ะ เธอก็มารอซางจินที่โรงหนัง ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้โทรศัพท์ของอูรีก็กำลังแบตหมด เธอนั้นจึงส่งข้อความบอกกับซางจินค่ะ ว่าเธอจะรออยู่หน้าโรงหนังมาให้ได้นะคะ ที่สำคัญตอนนี้เธอแบตใกล้หมดแล้วด้วย ทางด้านนางเอกกับพระเอกเมื่อออกมาจากโรงหนังนะคะ นางเอกก็งงๆสิคะว่าพระเอกพูดอยู่กับใคร และนั่นมันก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ แม่ของพระเอกและก็พ่อ ซึ่งแม่ของพระเอกเนี่ยก็ถึงกับแซวพระเอกเลยนะคะว่าลูกชายของเขาไม่เคยออกเดทกับใคร นี่คงจะเป็นสาวสวยผู้โชคดีคนแรกสินะ และถ้าว่างๆก็ไปกินข้าวด้วยกันหน่อย พระเอกก็เลยบอกพ่อแม่ให้รีบกลับเลยค่ะ และในระหว่างทางกลับบ้านค่ะ พระเอกได้เล่าประวัติของเขาให้กับนางเอกฟังว่า อันที่จริงแล้วพ่อที่นางเอกเห็นเป็นแค่พ่อเลี้ยงของพระเอก ซึ่งพ่อจริงๆได้แยกทางกับแม่เมื่อตอนเขายังเป็นเด็กทำให้เขาเป็นลูกติดแม่ เขาเลยบอกต่อไปว่าอาจจะด้วยเหตุผลนี้ก็ได้ที่ทำให้เขามีปัญหาด้านความสัมพันธ์ในเวลาคบหาใครๆ เพราะด้วยบุคลิกและท่าทางในตอนเด็ก ซึ่งเขาไม่เคยร้องไห้และยิ้มเลย สิ่งที่เขาทำได้อย่างเดียวก็คือการก้มหน้าและไม่พูดกับใคร แม่ของพระเอกก็เลยทุ่มเททั้งชีวิตในการศึกษาทางด้านจิตวิทยาเพื่อมาบำบัดลูกชายอย่างเขา แต่เอาเข้าจริงแล้วนั้นแม่ก็ไม่สามารถช่วยเขาได้เลย และแม่ก็ช่วยคนอื่นได้อย่างดี พระเอกก็เลยคิดว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่อาจจะทำให้ทุกคนเข้าใจเขายากขึ้น นางเอกก็เลยบอกว่ามันก็เหมือนเธอนั่นแหละที่เธอสามารถเข้าใจความรักของคนอื่นได้ไปทั่ว แต่เว้นความรักของตัวเอง ซึ่งเธอก็เอาตัวเองไม่รอด และมันก็เป็นเรื่องยากที่นางเอกจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้กับคนอื่นรู้ ทางด้านซางจินค่ะ เมื่อส่งสาวเดทเสร็จแล้ว เขาก็รีบโทรไปหาพระเอกบอกว่าหนังเป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่า และพระเอกก็บอกกับซางจินสิคะว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในโรงหนังกำลังกินปิ้งย่างอยู่ แต่เขาได้เห็นข้อความที่อูรีบอกว่าไม่มีใครไปดูหนังเลยสักคนเว้นเธอคนเดียว ซางจินก็ถึงกับงงเลยนะคะ ว่าทำไมไม่มีใครไปดูหนังแต่อูรีจะไปคนเดียว และเมื่อเขาอ่านข้อความในโทรศัพท์ของเขา เขาก็เห็นข้อความของอูรี เธอบอกว่าซางจินต้องมาให้ได้ แล้วเธอก็รออยู่หน้าโรงหนัง
เมื่อซางจินมาถึงโรงหนังก็เจออูรีอยู่หน้าโรงหนังจริงๆค่ะ เขาเลยชวนอูรีไปนั่งทานกาแฟด้วยกัน แต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ ซางจินได้บอกกับอูรีว่า รู้ใช่ไหมว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้ว แล้วก็เคยหย่ามาแล้วด้วย ซางจินได้บอกกับอูรีว่าเขาเนี่ยชอบอูรีมากเลย ที่อูรีเป็นคนจริงจังกับงาน และเขาเองนั้นก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ของอูรี รวมถึงเขาอยากให้อูรีกลับมาเหมือนเดิม ในฐานะหัวหน้าลูกน้องและเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน มันก็ทำให้อูรีถึงเศร้าเลยนะคะ ตัดภาพมาทางฝั่งพระเอกและนางเอกบ้างนะคะ ทั้งคู่ก็กำลังก๊งโซจูอย่างสนุกสนานเลยค่ะ แล้วก็วิเคราะห์กันว่าเพราะเหตุอะไรทั้งคู่เลยอกหัก ทางด้านพระเอกเขาก็วิเคราะห์ว่าเป็นเพราะเขาไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลยให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ ส่วนนางเอกเองก็วิเคราะห์ว่าเป็นเพราะตัวเองนี่แหละที่เอาแต่ใจและงี่เง่าผู้ชายก็เลยขอเลิก และเธอก็ยังพูดต่อไปว่าถ้าเกิดว่าเธอกับพระเอกมาคบกันสงสัย คงจะเป็นคู่แข่งกันดีๆนี่เอง และความรักก็คงจะพังไม่เป็นท่า พระเอกก็เลยบอกว่าก็ไม่แน่เหมือนกัน นางเอกก็เลยบอกว่าถ้าเธอมีความรักก็คงดีสินะ เขาก็เลยบอกให้นางเอกลองหาดูสิอาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้ก็ได้นะแถมเขาเองก็ยังส่งสายตาอันหวานเยิ้มให้กับเธอ เธอถึงขนาดเรียกสติตัวเองเลยนะคะเธออย่าสบตาสายตาอันหยาดเยิ้มแบบนี้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กำลังเดินทางกลับค่ะ แต่ถ้าว่าพระเอกก็อยากไปต่อสิคะ
เขาเลยบอกว่าไปดูเน็ตฟลิกซ์ที่ห้องผมดีไหมล่ะ
นางเอกเนี่ยถึงกับชะงักแล้วก็บอกตัวเองว่าหูฝาดหรือเปล่าวะเนี่ยเรา เขาก็เลยหันมาแก้ต่างค่ะ บอกว่าล้อเล่น สรุปแล้วก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ เรียกแท็กซี่กลับบ้านดีกว่า ตัดภาพมาที่ฝั่งจินโฮและโบมีกันบ้างนะคะ ทั้งคู่ก็อยู่ในห้องลับ ห้องลับนี้ก็อยู่ในร้านจินอูนั่นแหละค่ะ และในตอนนั้นเองนางเอกก็ได้โทรหาโบมีค่ะ แต่ถ้าว่าเธอเองก็ไม่รับ จินโฮก็เลยบอกว่าให้รับสายเถอะ เพราะว่าพี่สาวเธออาจจะเป็นห่วง เธอก็เลยบอกว่ารู้ไหมว่าเธออยู่ภายใต้กฎของพี่สาวมาตลอด รวมถึงตั้งแต่เด็กยันโต เธอก็โดนเปรียบเทียบ และเธอเองนั้นก็ไม่มีความสามารถอะไรที่โดดเด่นมากกว่าพี่สาวเลย ซึ่งตัวของเธอนั้นอยู่ภายใต้ร่มเงาของพี่สาว จินโฮเลยบอกว่ากินเค้กก่อนดีกว่าไหมจะได้อารมณ์ดีมากขึ้น ที่สำคัญเองนั้นเขาอยู่ข้างโบมีเสมอ ขณะที่โบมีกำลังกินเค้ก เค้กเจ้ากรรมก็ดันเปิดปาก จินโฮก็เลยจะเอามือไปเช็ดให้ แล้วก็จะไปเผลอจุ๊บโบมี แต่ทั้งคู่ก็ล่วงจากโซฟาตัวเองจะไม่ทำอย่างนั้นกับโบมีเด็ดขาด โบมีก็เลยบอกว่าถ้าจินโฮไม่ทำเธอเองก็จะนับ1ถึง3 1 2ในเช้าวันต่อมาจินโฮก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยค่ะ และเขาเองก็ต้องหยุดลงว่าเขาเจอหน้านางเอก เธอก็เลยถามเรื่องแฟนของจินโฮไงคะว่าเป็นยังไงบ้าง คบกันไปถึงไหนแล้ว ที่สำคัญเธอไม่อยากให้จินโฮกับผู้หญิงคนนั้นไวไฟ และเธอเองก็รับไม่ได้เหมือนกันถ้าผู้ชายจะทำอะไรกับผู้หญิงแบบนั้น จินโฮเนี่ยถึงขนาดอึ้งไปเลยนะคะ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่ทว่าในตอนนั้นเองที่จินโฮกำลังคิดอยู่ค่ะ ยูจองก็ได้มาพอดี
ให้นางเอกไปนั่งโต๊ะดีกว่า อย่าบ่นเป็นยายแก่แร้งทึ้งไปเลย ยูจองก็เลยซักถามนางเอกค่ะว่าเมื่อคืนไปไหนมายะ เธอก็เลยบอกว่าไปดูหนังแล้วก็ไปกินเหล้ามานะและคืนนั้นฉันก็กลับบ้านดึกด้วย แต่ถ้าว่ายูจองก็ไม่ได้สนใจนางเอกเท่าไหร่นะคะ เธอสนใจแค่ว่าพระเอกบอกรักนางเอกหรือเปล่า นางเอกก็บอกว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆ แต่ถ้าอยากรู้ก็ให้ไปถามพระเอกเองสิ
ที่สำนักงานพิมพ์จินรีค่ะ วันนี้ลูกน้องของซางจินก็เข้ามาขอแฟ้มที่เขาเสนอไว้เมื่อวาน และซางจินก็บอกว่าโปรเจกต์ที่คุณเสนอมามันก็ดีนะ แต่ขอปรับปรุงอีกนิดหน่อยละกัน ดูรายละเอียดตามที่ผมแก้ไขไว้ในแฟ้ม หลังจากนั้นลูกน้องของซางจินก็รับมาโดยดีค่ะ แล้วก็เริ่มเช็ค เช็คไปเช็คมาก็ดันไปเจอโน้ตพ่อขายาวเข้า คราวนี้ละค่ะ ความลับโบ๊ะบะแน่ตัดภาพกลับมาที่ร้านจินอูกันบ้างนะคะ ตอนนี้ยูจองก็กำลังซักนางเอกเข้าด้ายเข้าเข็มกันเลยค่ะ แต่ปรากฏว่าโบมีได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็บอกว่าเธอจะทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ เพราะเธอรู้มาว่าจินอูกำลังจะเพิ่มพนักงานหนึ่งตำแหน่ง โบมีได้บอกต่อไปว่าถ้ารับเธอเธอจะช่วยจินอู และขายความลับทั้งหมดของยูจองที่เคยบอกกับเธอไว้ คราวนี้จินอูก็ดิวสิคะ รับโบมีเข้าทำงานทันที และมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พระเอกมาที่ร้านพอดีค่ะ เขาได้บอกว่าเมื่อคืนเขาขอโทษเธอที่ชวนเธอไปห้อง มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากให้เธอไปช่วยเก็บข้าวของที่ห้องหน่อย เป็นเพราะว่าเขาอยากจะย้ายบ้าน ถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขาย้ายบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็อยากชวนนางเอกกับเพื่อนๆของนางเอกไปด้วยกัน ก็หมายถึงไปฉลองบ้านใหม่ของเขา เขาเลยบอกกับนางเอกว่าไปหาอะไรกินสักหน่อยดีไหม นางเอกก็เปิดประเด็นเลยค่ะว่าสุดสัปดาห์นี้พระเอกต้องไปงานแต่งของยูรินี่ เขาก็เลยชวนนางเอกไปด้วยกันเลยค่ะ หลายวันต่อมาที่งานแต่งของยูริค่ะ เธอก็เลยถามพระเอกค่ะ ว่าวันนี้แผนคืออะไร แล้วเตรียมแผนมาพร้อมแล้วใช่ไหม
พระเอกนี่ถึงกับงงเต็กไปเลยนะคะว่าแผนอะไรของเธอเหรอ พระเอกกำลังจะอ้าปากเลยค่ะว่าเขาไม่มีแผนอะไร แต่นางเอกก็ tag team จบดิวค่ะ พอเข้าไปงานก็เจอเจ้าบ่าว นางเอกก็บอกว่าเธอเป็นคู่รักของพระเอก แล้วประมาณปีหน้าช่วงฤดูใบไม้ผลิเธอกับพระเอกมีโครงการว่าจะแต่งงานกัน เอาเป็นว่าเราทั้งสองคนรักกันมากๆเลยค่ะ พระเอกเนี่ยก็ไหลไปตามน้ำเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้างานนางเอกก็สะดุ้งสุดตัวเลยค่ะผลักพระเอกแทบหัวทิ่มเลยนะคะ ก็จะไม่ให้ผลักได้ยังไงล่ะคะ เธอเองเจอบกเก่า นั่นก็คือพี่สาวของยูจองนั่นเอง มันเป็นจังหวะเดียวกันกับพี่สาวของยูจองหันมาเจอนางเอกพอดี นางเอกก็แก้ตัวกันเป็นพลวันนะคะ ในขณะที่กำลังแก้ตัวซางจินก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็เรียกพระเอก แต่พอเห็นภรรยาเก่าเท่านั้นแหละซางจินก็เลยอึ้งเลยค่ะ แล้วมันก็เป็นเวลาเดียวกับที่ทั้ง4คนกำลังอึ้ง ทางในงานก็ประกาศแล้วค่ะให้แขกเข้างานได้เลย นางเอกก็เลยถามพระเอกว่าคุณจะไปแสดงความยินดีกับยูริหน่อยไหมที่ห้องของเจ้าสาว พระเอกบอกว่ามันเป็นความคิดที่ดีเลยแหละ ส่วนนางเอกก็เข้าไปในงานก่อนแล้วกัน เมื่อพระเอกเดินเข้าไปหายูริที่กำลังถ่ายรูปอยู่ ยูริก็ยิ้มด้วยความดีใจนะคะ แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าพระเอกจะมา และเธอก็ขอโทษพระเอกที่เธอผิดมาตลอด พระเอกเองก็ยินดีกับยูริด้วยนะคะ ฉากจบของพระเอกและยูริจะไม่สวย แต่เขาก็อยากให้ยูริเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม ในเวลาต่อมาที่งานแต่งกำลังดำเนินงานไปได้ด้วยดีค่ะ เพื่อนของซางจินก็มัวแต่เม้ามอยว่าทำไมเขาถึงหย่ากับภรรยา เป็นเพราะเขาไม่มีน้ำยาหรือว่ากลัวเมีย ซึ่งโต๊ะของซางจินมันก็อยู่ใกล้ๆกับโต๊ะของภรรยาเก่า หลังจากนั้นเธอก็รับฟังไม่ได้ แล้วก็เดินไปที่โต๊ะของซางจิน เธอได้บอกว่าการหย่าร้างมันเป็นเรื่องของคนสองคน ดีกว่ามานั่งทนทุกข์ปั้นหน้าใส่กันแบบนี้ รวมถึงการไม่ให้เกียรติคนที่อยู่ในโต๊ะ แล้วพูดจาเรื่องส่วนตัวของเขา มันไม่น่ารักเลยว่าหรือเปล่า หลังจากนั้นภรรยาของซางจินก็สั่งให้ซางจินลุกค่ะ และบอกคนในโต๊ะว่าไม่ต้องอยู่และงานแต่งไปกินสเต็กกันดีกว่า เขาก็ยอมลุกไปโดยดีค่ะหลังจากที่พิธีการแต่งงานจบลงพระเอกกับนางเอกก็มาถ่ายรูปค่ะ โดยที่พระเอกสงสารนางเอกค่ะเห็นเซลฟี่อยู่คนเดียว เขาก็พยายามสุดๆเลยนะคะ ในการถ่ายนางเอกออกมาให้สวยที่สุด เอาแบบว่ามุมธรรมชาติก็แล้วกัน ทางด้านซางจินที่คุยกับภรรยาเก่า วันนี้เขาดีใจแบบสุดๆเลยนะคะ ที่ภรรยามากินสเต็กกับเขา เหมือนเขาโดนหลุดออกจากคำสาปที่ว่าเขาต้องกินข้าวคนเดียวตลอดชีวิต อดีตภรรยาของซางจินก็บอกกับเขาว่าไม่อึดอัดหรือไง เขาบอกว่าที่ด่ามันก็คงเป็นเรื่องจริง เขาเหมือนรถเก่าๆที่ผุพัง ซางจินได้บอกกับอดีตภรรยาของเขาว่า อันที่จริงแล้วในตอนนั้นผมเริ่มมีปัญหาเพราะเพิ่งเริ่มก่อตั้งสำนักงานพิมพ์จินรีใหม่ คนรอบตัวเขาต่างดูถูกเขาว่าสำนักงานพิมพ์ของเขาเนี่ยต้องไปไม่รอดแน่ๆ และเขาเองก็ทุ่มเททั้งหมดที่เขามี ไม่ว่าจะกำลังและแรงกาย รวมถึงโครงการและโปรเจกต์ของเขามันใหญ่เกินไป เขาเองต้องไปกู้ยืมเงินคนรอบข้างและเพื่อนๆ และมันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาบอกให้เธอย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็ก ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหน อย่างหนึ่งเธอก็มาขอหย่า เขาก็เลยตัดสินใจที่จะหย่า เพราะมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เธอมาทนทุกข์กับเขา เธอขอโทษซางจินแล้วเธอก็บอกว่าคำสาปของเธอได้หลุดออกไปตั้งแต่วันนี้ เธอขอโทษที่ไม่ได้ถาม ในตอนนั้นเธออาจจะใช้อารมณ์และไม่เข้าใจ และยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับซางจิน ตัดภาพมาที่ฝั่งนางเอกกับพระเอกมานะคะ เธอก็มานั่งดูรูปที่พระเอกถ่ายในงานแต่งของยูริให้เธอค่ะ นางเอกบอกว่าหน้าตาเธอเหมือนดัชชุนเลย และเธอก็ได้บอกขอบคุณพระเอกในวันนั้น ตีบทแตกในวันถ่ายรูปงานพรีเวดดิ้งของอึนจู ว่าเขานั้นตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ งานแต่งเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว บอกว่าถ้าเธอเป็นแฟนกับพระเอกจริงๆ เขาสามารถยั่วทำให้เธอหลงเสน่ห์ได้เลยนะเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าแล้วถ้าเขาพูดแบบนั้นทำแบบนั้น เธอจะหลงเสน่ห์ไหม เธอบอกว่ากลับบ้านดีกว่าไหม เมื่อนางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอก็มาเปิดคอมแล้วก็ดูรูปย้อนหลัง ผลปรากฏว่ามันเป็นงานแต่งงานแล้วเธอก็ใส่ชุดเดรสดำที่สำคัญ เธอได้เจอกับพระเอกที่นั่น แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามใน EP หน้านะคะ